ว่าแต่นักข่าวอาวุโสของกัมพูชากูเลยแม้แต่ประชาชนคนกัมพูชาทุกคนรวมทั้งตัวกูด้วยถ้าเป็นไปได้หรือว่ายิงได้อย่างเงี้ยกูจะยิง missile ไปถล่มพระบรมมหาราชวังดุสิตมหาปราสาทหรือว่าวัดพระแก้วให้แม่งราบคาบไปเลยมันเป็นศูนย์กลางของคนไทยมันเป็นศูนย์กลางของจิตใจคนไทยเมื่อฉะนั้นเราจำเป็นต้องถล่มมันในขณะเดียวกันความคิดของมึงก็พยายามที่จะถล่มกรุงพนมเปญตรงกันข้ามถ้ามึงทำกูและกูไม่ทำมึงหรือว่าปล่อยให้มึงทำตามอำเภอใจอย่างเงี้ยมันก็ไม่เสมอภาคเมื่อฉะนั้นมึงมีความตั้งใจที่จะทำให้กัมพูชากูสิ้นสภาพ ความคิดของคนกัมพูชาความคิดของนักข่าวอาวุโสกัมพูชารวมทั้งตัวกูอย่างเงี้ยกูก็มีความคิดที่จะถล่ม พระบรมมหาราชวังดุสิตมหาปราสาทมันราบคาบไปเลยในขณะเดียวกันกูจะพยายามหา missile ในการถล่มเขื่อนภูมิพลอดุลยเดชให้แม่งพังราบมาเลยมันจะได้ว่ายน้ำเล่นถึงวันนี้การสู้รบเข้ามาในวันที่สี่แล้วเราจะสู้กันต่อไปยาวๆแบบสู้กันแบบยาวๆถามว่ามีการเจรจาไหมอันนี้ต้องบอกว่ากัมพูชาไม่ได้ปิดทางในแต่ถ้าอยากเจรจาก็เจรจาได้เป้าหมายต่างคนก็ต่างมีอยู่มึงก็อยากสิ้นสภาพของกูกูก็อยากถล่มบ้านมึงกูก็อยากจะถล่มพระบรมมหาราชวังของมึงกูก็อยากถล่มเขื่อนภูมิพลอดุลยเดชกูก็อยากถล่มเขื่อนสิริกิติ์กูก็อยากถล่มเขื่อนอุบลกูก็อยากถล่มเขื่อนเจ้าพระยาให้แม่งราบคาบไปเลยมันจะได้สบายใจ
โอ้โหทุกคนครับ ฟังไอ้เขมรคนนี้พูดนะขนคิงลุกเลยทุกคนนะ โอ้โห ขนคิงลุกเลยนะเนี่ย โอ้โหจิตใจมันทำด้วยอะไร โคตรต่ำทรามมากเลย โอ้โห สุดยอดจิตใจเขมรเนี่ย ดูดิ นะครับ ดูดูทุกคนดูไว้ ดูไว้พี่น้องคนไทยดู โหมันพูดมาได้ไง โอ้โห มันกล้าเล่นเบื้องสูงเลยนะ ทุกคน มันกล้าเล่นเบื้องสูงเลยนะ จิตใจของเขมรเนี่ย โคตรต่ำทรามมากเลยทุกคนนะครับ มันเอาอะไรคิด ฮะมันพูดแบบนี้มันคิดหรือเปล่า มันเอาสมอง คิดหรือเปล่า ฮะ ฮะ เดี๋ยวมึงจะหายตัวไปโดยไม่รู้ตัว ฮะ